เอาไปกิน ใบ้เหรอเขาใบ้เหรอ
พูดได้
พูดอ่ะพูด
พูดดิเอาพูดกับน้องดิ
พูด
น้องถามตามไปซื้ออะไร
เขาไม่พูดอ่ะ ขิงไม่พูดอ่ะ
ถามไม่ถามจริงตอบสิ
ขิง เอาตังค์ไปทำอะไร ฮะ อ๋อเอาไปกินข้าว อ๋อไปกิน
อ๋อภาษาใบ้
อยู่กับใครถามดิ
ข้าว ภาษาใบ้เหรอ
ถามดิอยู่บ้านเขาอยู่กับใคร
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่กับใคร อยู่วัด อยู่วัด
ฮะ
อยู่วัด อยู่บ้านอยู่วัด อยู่วัดใช่ไหม
นอนอยู่วัดเหรอ
ทำไมเขาไม่พูดอ่ะ
อืมตอบสิตอบที่น้องถามมาตอบที่อยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
ตอนนั้นอ่ะ
นะ
ตอนนั้น ตอนนั้นหนูเห็นเขาทำเนี้ย เนี่ยเขาทำแบบนี้เอาไม่จริงอ่ะไม่จริง
จะถามทำไมต้องทำแบบนั้นเป็นอะไร
เป็นอะไรจริง ให้ตังค์แล้วก็ไม่พูดเลย
ไม่เป็นอะไร
ให้ตังค์ก็ไม่พูด
อืม พอไม่ให้ตังค์ก็ไม่พูด
โอ้แล้วใช้ตังค์ ก็ถามจริงใช้ตังค์เป็นไหมเนี่ย
ใช้ตังค์เป็นไหม
อ่าเป็น
อุ้ยเขามีกระเป๋าด้วยนะ
เหรอ
เป็นเงินเยอะมากแต่มีแต่แบงค์ยี่สิบ
เออ เลอ ในกระเป๋ามีตังค์เยอะไหม
แต่ว่าเขามีแต่แบงค์ยี่สิบ
ในกระเป๋ามีตังค์เยอะ
เหรอ
โอเจเก่งได้ที่สองเลยเหรอ
ฮะ
ได้เหรียญเงินเลยเหรอ